ปูนะลูก
โอ้ยใส่ละอีปูอะ
เออเออดูละ
ให้กูมาจับอีปูอะ
ตุ่มนี่ทางมาเที่ยวอ่ะ
ไหน
ใส่
ใส่มันก็ว่าขี้ตุ่มขี้ตุ่ม
ไหนเขาจับกันยังไง
ใส่เขาจับกันจังได
นี่อยู่ในนี่แล้ว
มันป๊าดเสื้อกูไหม
เออลงรถแม่มึง
กูที่ขานรักเธอเนาะบัดทีนี้
ป๊าดขากูไหม นี่บ่ลง
ไหน
นี่บ่ปูคือว่าไตยุงเยียงยังยางเนี่ย
เออ บัดอันบักสารคือว่าอันปู
เอา
มีแต่หอยนี่เฮ้ยเห็นแต่
เยอะเยอะว่าสั่น
แม่นมันจมขี้ดินอยู่บ่
หอยนี่
หอยก็เก็บโลดไหม
กลัวรถเหยียบ
เออเนี่ย
ตายแล้ว
แล้วนั่น
หอยเนี่ย
หอยเนี่ยตำบักหุ่งมืออื่นน่ะ
ไหนล่ะ
ใส่ละมืดตึ๊บตื้อบ่นี่โอ้นี่
เด้ ลงจี้ไฟให้มันดูเนี่ย
ไหน
อีนี่มันก็เอาไฟไป
ไหนวะ
พี่ดาหอยดาว
หอย
นั่นเด้อดาว
ข้างเนี่ย
ไหน
เนี่ยหอยนั่นน่ะ
นี่ก็หอยไหนไหน
ไหนวะ
นี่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 
นี่หอย
เปิดมองไหนล่ะเฮ้ย
ฮะ
เนี่ยเห็นบ่หอยหอย
โอ้เห็นแล้ว
กิ๊ก
หมุน
เนี่ยหอยเนี่ยหอยหอยหอย
หมุนไม่เท้า มึงก็ใส่คนปึกเนาะโอ้ย
คุณดาว
ตัวใหญ่ซ้ำ
มันอยู่หุ่นน่ะเฮ็ดจังไดอ่ะ
ลงแม่เท้า
อ๋อ
อ๋ออีไฟเบิด
ดาวเก็บ
อีกิ๊กมึงเอามาหยัง
หัวกูบ่ทราบ
เท้าในหอย
เก็บเอาหมดแล้วบ่
สันดานเอ้ย
มึงก็ลงไปที่ล้อมึงถอด
พี่ดาดาวพี่ดา
ถอดกางเกงเลยนะ
เฮ้ยมีหอดพอยอดพอพุ่งขาว่ะ
เฮ้ย มันมาเหี่ยวใส่หรอปะ
กูตกอีดีได้นี่
อืม
ดาว
ลงมึงถอดกางเกงกู
โอ้ย
เอาไม่ทันแล้ว
มันซักยาก
มันซักยาก
เอาเอื้อมแม่ เอื้อมแม่บ่นี่ก็เอื้อมแบบลงแล้ว
ลงเลย
พี่ดาวหอย
เออหอยเยอะว่ะเฮ้ย เอาเอากระแป้งไปไหม
อีนี่มึงเอาไฟให้กูคือเบิด
ไฟเบิด
เอาเออ
แสดงว่าปูจมน้ำแล้วดินี่
จมตัวตอนลงที่ไหนมันก็สิลอยอยู่
ไปมองโคกโคกพุ่นละเท้าเดี๋ยวเฮายางลงไปเดี๋ยวเฮาเห็นมันเองป้าดหอย เฮาสิลงหมองใดเถ่า หาหมองแจลงไหมเถ่า
แต่ว่าหันกูยังทันได้ลงคันแท่หน้ากูยังมืนแล้ว
หาหมองจอดเกือบเฮาไหม
ที่ลงอยู่ดิ
ไม่ลงแล้วนะมานำกันกับไปนำกันแต่ละ
คุณอะปูลงนั่นนั่นปูปูปู
เฮ้ยปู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 
เอ้ยอีน้อยอีปูน้อย
อีน้อย
อีน้อย <laughs> ปูปู
เออน่ะอีปูน้อยไหม
โอ้มึงสิไปสงสารอย่างมัน สงสารกูนี่
สงสารชีวิตกูแน่เนี่ย
พี่ละล่องหอยอ่ะ
มึงอะลง
อู้พี่ละ
เฮ้ย
ไปมึงอะลงไปปูปูปู
อีกิ๊กลงไปอีปูอีปู
จับไหม
ปู
อีกิ๊กลงไป
ปูกิ๊กปู
ไผบอกมึงบอกไผ
ปูมึงอะปู
ไหน
นู่นเธอน่ะปู
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่องไฟใช่ไหม
เออสองสอง
นั่นนั่นนั่น
หนีบหนีบวะวะ
มาส่องไฟไป
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ้าพี่ละสู
ปูนี่อีปีอีปีอีปี
โอ้ย
โอ้ยานวะ
หอยกับพ่อหอย
เฮ้ยมันหนีบจริงๆเลย
เออ
หนีบยังบ่นี่
นี่
หนีบผี
หมี <laughs> โอ้
นี่อีปู
ปูปูหอยหอยหอย
เฮ้ยลงเออหอยเชอรี่ก็เอาถูกไหม
หอยเก็บไปเท้า
เออ หอย
มาเอาแปรงมากูถือให้
จริงๆมึงเอามาเหี่ยงกระเป๋ามึงกู
ตัวใหญ่
มันถือมายังบุ
ก็ลืม
ถือมาหาเหี่ยง
กูก็ลืมเอ้า
ชอบอีเนาะ
กูเขียนคิ้วมาหาปู
เร็วเร็ว เออ
เฮ้ยอีหอย
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแย่งกันกินน้ำกันเอาแม่นให้เบิดหน่อยๆหน่อยๆนะ
ลงมึงน้อยมึงเอาไปทำไมมึงไปไปสาดู
ก็ไปก็ไปปล่อยไง
ไปสระหน้าบ้านมึงอะ
อืม
แม่นอีปูหรืออย่างเนี่ยขาอีอย่างเนี่ย บ่แม่นหอยน้อย
อีนี่ก็ได้
เฮ้ย
นี่จะนุ่ยยังเดียว
ลงทำแม่เท้า
โอ้ยมันจะต้องไป
กูบ่ไปเด้อมึงบอกอ้ายเด้อ
โอ้ยเราหอยตัวใหญ่จริงๆว่ะ
จริงๆดาวพี่น่ะ
มึงรู้ไหมว่าวันแรกที่กูไปถึงโพทะเลพี่เปิ้ลทักไป อยู่ไหน ไปงานกับพี่ไหมฉัน
งานหยังล่ะ
ไปงานอย่างบุ้ม
มึงปิดไฟทำไมอีนี่
ดาวดาวด้วย
ดาวเรื่องเขาให้ไหม
ตายบ่หรือบ่ตาย
ใส่แม่มึงใส่
บัว
รองเท้าให้แม่ไหม
พี่น่ะเห็นบ่หน่วยหนึ่ง
ป้าเสื่อไหม
อีอันนี้ก็บ่ลงได้นี่
นี่น่ะปูลง
มึงก็ลงตีมึงจะบอกแต่มันลง
โอ้กูขี้ข้านครับได้ตีนละ นี่นี่นี่ลงปูน่ะ
เอามาเชือดแท้ๆเลยนะหลงอยู่คนเดียว
เออมึงก็ใส่แต่บักลงลง
ไหน
เอ้ามันซื้อหยัง
นี่เห็นไฟบ่นี่
มึงเบิ่งได้แปดดวงอยู่นะมึงอ่ะ
เพียอย่าลงนะ
เนี่
ใส่วะ
ย
ไหนวะ
ตายเพียเพียเพีย
ไหนวะดาว
นี
เพียเพีย่
โอ้ยผู้ใดสิเห็น
เห็นน่ะหอยหน่วยพุ่นเอาหน่วยใหญ่พุ่นนะ
มึงหูจักบ่ว่าเป็นหวงผัวกูเข้ามา
โซดูเท้าโซดูเนี่ยบักฮาม
ยานไง
ลงหอยอยู่ตีนอีแคทนี่
ยานเลย
ใส่วะ
ที่ดาวหน่วยใหญ่อ่ะ
คุณนะ
ใหญ่ไหม
ไปเขาน่ะ
มันเหยียบไปแล้ว
ไปเขาอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
หากินยากแต่ว่าหมูเฮานี่
ถอดไว้ตรงไหนไม่ได้หรือวะ
พุ่นน่ะหอยอ่ะ
ถอดไว้นี่ละเท้า
เฮ้ยปลาช่อน
ใส่ปลาช่อน
เออมันบ่แม่นมันมีป่าบ่
ไผ
มึงก็บอกให้กูตื่นแท้
โอ้ ย
ถอดไหม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะหอยอ่ะ
ถอดปะเราลงกันเถอะ
ถอดรวมกันไหม
ถอดเกิบอะ
ถอดเกิบแล้วก็เอากระ
ถอดไว้นี่แล้วก็ย่างโลด
นี่เอารวมกันด้วย
อืม อืมกระเป๋ากูไว้นี่ละ
อีนี่ มึงอย่ามาสำอางอยู่นี่ปะ
โอ้ยเดี๋ยวลงมันก็มาตื่นหมดเลย มันที่ตื่นหมด
สันดานเอ้ย
เดี๋ยว
เครื่องแข็งกูบะดึง
ไฟคนลงไม่มีไฟอะ
มึงมั่นใจว่าขี้ตมมันบ่เลิกนะ
บ่เลิกบ่เลิก
หอยถึงก็บ่เอาหอยดีก่อน พุ่นน่ะหอยอ่ะ
รู้นี่กูลงมากูก็พ่อหอย
กูบ่เห็นหยังเลย
มันโดดรถอุ้ย
กูบ่มีไฟ
จะลงเด้อ
เอ้ามึงก็บอกหมูลง
ดาว ทำไมดาวเป็นอย่างนั้นดาวเปื้อนแล้วดาว
ยี่พี่ล่ะ
แล้วเราเราเดินล้อคันนาก็เจอแล้วมั้ง
เจอแต่เราก็ลงมาแล้วไง
กูถอดส่งได้บ่สุกนั่นกูพ่ออีปู
มา
นี่เนี่ยมันอยู่น้ำคันห้านี่แหละ
เอามึงอย่าหนีกูนะ มึงหนีกูตบกหูมึงนะ
มันก็บ่ได้เอาขาบนมา
มึงคิดจังไดพากูมาหาอีปูอีหอยยามคืน
พี่เดี๋ยวเพื่อนหอยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเอาไหม
อย่ามาหามัน
โอ้ย
เพื่อนมึงเอาชุดหลังกูไปน้ำไปให้บอกไม่ได้กันอยู่เพื่อนอันนึงนี่นี่อัน
เออเออเจอเวลาเลย
ป๊า
นึงเพื่อน
ด
ได้ปูบ่
ได้แล้วเนาะ
นี่มึงเห็นไหมข้าวอ่ะ
ใส่
อืมเขาทีมเขามันเคลียร์ทีม
เนี่ยเนี่ยมึง
เออ
แล้วเด้
เห็นไหมเนี่ย
เขาไม่เอาไม่ถึง
มึงเห็นไหมเนี่ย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 นะมึงเห็นไหมเนี่ยเขาเกี่ยวแล้วเนี่ย
เขาเหยียบทิ้งเลย
มันคลายออกเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย ถ้ามึงเห็นคลายออกบ่
บ่
เนี่ย
ไหน มึงก็ส่องให้กูดูด้วยสิไฟ
ไฟมึงคือหิมฮีหิมฮีแถเพี้ยน
เฮ้ยมันมีจริงๆว่ะเฮ้ยมันมีจริงๆลงได้ตั้งหลายตัวแล้ว
ให้กาง
เออ
ให้กางเกงกูเตี้ยตมกูถอดกางเกงออกได้บ่
บ่ได้บ่ได้ เฮ้ยอีปูอยู่นี่บ่
มึงกะเบิ่งแหน่มันเครื่องแข้งกูพุ่น
มึงเอาไฟน่ะมาให้กูมึงเอาไฟกูปะ
เออ
กูเมื่อยน้ำไฟมึงปะ
ไฟมึงบ่แจ่ม
เอาไฟกูไป
มันไปคือไปหาเดี๋ยว
มึงอย่าเวลาซื้อไฟอย่าไปซื้อไฟหน้าเหลืองให้ใส่ซื้อซื้อไฟหน้าขาว
โอ้ย
ซื้อหม่องใดเพื่อนในตะกร้ามึงบ่
เออในตะกร้ากูกูกดเลย
โอ้ย
ผัวกูมักผัวกูมักสู่
มันปวดตาสายตามันนี่เนี่ยไฟเหลืองอ่ะ
เฮ้ยอีปูหรือยังวะ เท้า
มึงรู้จักไหมน้องเขาเอามาให้น่ะ
น้องไหน
น้องชายเขา นี่กูส่งกูลุก
อีหยังวะเท้าซองดู หูปูบ่เห่า
กูโตมายังขึ้น
บ่แม่น จกแม่นเบิดละ
กูหานี่พากูจกเด้อ จกมาถึงหมองแล้วมึง
กลางๆบ่มี
เฮ้ยอีหยังวะ
กิ๊กมันไปฮอดคุณบอก
โอ้น่าสายอยู่ฝุ่นเลยวะ
แม่น ไฟก็บ่มี
แล้วมันดูยังไงก็
เฮ้ยมันก็ได้แป๊บแป๊บยางมานี่เพื่อนเนี่ยช่องไว้เพื่อนมึงยางมาเลยเนี่ย
ฮะ อีหยังตำขากูตึก
นี่
ไหนเธอ
นี่นี่นี่มันอยู่หลงแม่นบ่วะ
กิ๊กเนี่ยมันซองอยู่เนี่ยกิ๊กมึงมึงไฟกูดู
พี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยหอยบ่แม่นดิ
ใส่วะ
โอ้ยมันอยู่ด้วยกันด้วยเนี่ย
โอ้ยกอดกันซอรออยู่
นี่ดิ
ไปกลับบ้านเถอะ
มันกอดกันละ
อืม
แต่บอกหอยยังกอดกันได้ถูก
แม่น
มึงจะกลับไปกอดใคร
ผัวบ่มี
มึงไม่มีผัวไม่ใช่เหรอ
เออลูกค้า
มีป่าเนี่ยว่าของเราเนี่ย
ใส่
กูได้บอกหอย
คุณน่ะเพื่อนป้าดหอยแล้วก็หลายใหญ่หอยใหญ่เถอะวะ
เฮ้ยมืออื่นตำใส่บักหอยเถอะเว้ย
ฮะ
ตามป้าตามป้ามือ
หอยหอยให้หน้าเราคือหอยใหญ่เถอะวะ
พูดนะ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 
เฮ้ยปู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 กิ๊กปูอยู่ในนี่
ใส่ สองตัวพุ่นพุ่นอีกตัวนึงพุ่นอยู่ตีนมึงน่ะตีนมึง
กิ๊กปูบ่อยู่ตีนนี่อยู่นี่อยู่นี่
อืมตีนมึงก็หอย
หอยมันโจกัน
อืม
อีกิ๊กอยู่ตีนมึงหอยหน่วยนึงนั่นน่ะ
นี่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 
แล้ววันนี้อยู่ในนี่มีปู
ไหน
นั่นน่ะเห็นบ่ตัวปูนั่นน่ะกิ๊ก เออ
ใส่วะ
นี่ก็ได้ปูลืมลำลืมลำอยู่
แม่นบ่เถ่า
มันมีสองตัวได้อยู่เนี่ย
โอ้กูมั่นใจมากแล้วนะมึงหูจักบอกกูจับปูทั้งเนี่ย
โอ้ได้กิน
มามันมีสองตัวได้อยู่นั่นเพื่อนมึงลองค้ำน้ำมึงดูมึงบ่เชื่อกู
ใส่ล่ะ มึงค้ำมึงดูเถ่าค้ำมึงดู
มึงกลัวเอามือกลวยน้ำมึงดู
อืม
มันยืมยืมอยู่สองตัวเมื่อกี้เนี่ย
ได้ไป
ยิ่งก็อยู่กับพี่โตนอีกนะทีเนี้ย
เป็นหยังวะ มึงได้บ่น่ะ
กูคือไม่เห็นมัน
มันไม่ลอย
มันคือบ่ลอยวะเอา
โอ้ยแต่ยังของเว้นนะมึงเอ้ย
นี่เท้าหอย เท้าหอยกูบ่มีมือจับเด้
อีปูนี่กูว่า
พี่เพื่อน
มันมีไปหลง มันมีไปหรอ
เนี่ย
มึงให้กูเอาหยัง
หน่วยหอยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ก็หน่อยแท้
นี่กูจะถอด
อุ้ยเก็บไปเถอะต้มแล้วมึงก็กินลงไปคือเก่าน่ะ
มึงส่องลิ้มลิงลูกมึงคือมีหูปู
นี่นี่เต็มเลยอะไร
นั่นน่ะนี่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 เอาตังตังตั้ง
นี่นี่
หอยสิ
หอยเนี่ย
โอ้ยหอยอยู่ดากนี่เอ้ย
คุณอ่ะหน่วยนึงอยู่ตีนกิ๊ก พี่เพื่อนเพื่อนอยู่ได้นี่พี่เพื่อน
เอ้ยนี่ตัวเบลเลอร์เลยนะ
อิหยังอ่ะ
มึงลงมานี่มา
เออวางสละเอิ้นอยู่นั่นล่ะ
มึงจะมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่นี่ ว้าย
เก็บนี่เพื่อน เก็บ
มึงนี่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 บ่ลงจักเที่ยเว้ย
เออ กูจีทอดกระทงทิ้งเอาละ
มึงลงไปแล้วมึงเปื่อนผู้เดียวไปเลย
มึงเห็นว่านี่ ให้กูก็อาบน้ำมาดิ
อืม
เขาอยู่ไกลบ้านเพื่อนว่าไกล
ไปอยู่มาลำคาญ
โอ้ยดังโลดสองทุ่มหนึ่งดอก
เป็นปูหอยเนี่ย
เฮ้ย
ใส่
เอก
ปูหรือหอย
หอยซ้ำเนี่ย
โอ้ยหนี
โอ้ยอย่าไปเอาน้ำเพื่อน
เดินตาม
มึงหูแจกบ่มันกูนั่งหัวจนผู้ผ่านมาจะนอนหลับที่แดกกระโตกไก่เสียงหัวเราะ
ผู้ผาใด
ผู้ผาลูกเยตัน มันนอนหลับกูบ่หัวมันหลับเนาะ
เอามันถึงริมอ่ะโอ้มันถึงนู่นเลยสิ
เฮ้ยเรากลับมา
กลับมามันก็ขึ้นอีก
เออ
อีนี่มึงส่องกลับมาหลังดู
หอยกิ๊ก
หอยอีกแล้วหอยกี้อีกแล้ว
หอยอีกแล้วหอยอีกแล้ว
อืม
ได้มั้งไม่ปูอ่ะ
ป๊าดหอยเต็มคุ
เฮ้ยกลัวเนี่ย
ไป
ไอ้เอ้ย มาถอดส่งเมียออกเนาะ
เฮ้ยหอยหอยหอย
หามึงเอ้ยกับกูจีถอดกางเกงเนาะ
หอยหยัง หอยกาบบ่
ไหน
เนี่ย
อันนี้หอยกาบด้วยนี่
หน่วยสองหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหนึ่งหน่วยหนึ่ง
หอย
มันมาหอยเนี่ย มุ้ยบางคนเขาล่มนั่น
ไอ้มันเป็นตะมีที่ได้ป่านี่นี่หน่วยหนึ่ง
โอ้เขาเหยียบลาบเลย
พี่
เขาเหยียบลาบเลย
โอ้ยบอจะเหยียบลาบเดี๋ยวพ่นออกความคุณ
โอ้เสียดายเนาะเกี่ยวกลางคืนนะมันไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่นออกความ
เออ อุ้ยแต่ยังกัง
อืม
ไม่เห็นบ่เนี่ย
เว้นนะ
มึงรถเกี่ยวถิ่มไว้
มีแต่หอยจิ้มนี่แจ๊ด
ป้ารถอย่ามาหมุนอุ้ยหมุนอุ้ยปุยอยู่นั่นน่ะ
เอา ดีแล้วเขาเกี่ยวให้เนี่ย
บอยมันโลมพุ่นอ่ะนั่นนั่น
ปื
นี่แหละเธอถ้าน้ำ
นั่น
๊ด
ขังอะที่จริงต้องสูบ
เฮ้ย
อะไร
น้ำออก
แกยุงกันขายุงกันขานั่นน่ะ
มาแม่อ้ายมาแม่
ขาไล่ไปแล้ว
สมองนี่อีหยังกระสุดบ่อยู่แล้วตอนเนี้ย
ยังอยู่บ่ลง เจออะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นยังไงได้เครื่องถังเหรอ
กูสิไปจั่งใดบัดนี้
ปูบ่หรือยัง
มึงลงหมดเพื่อน
มึงลงจังไดกูบ่เห็นหอดห้อยไป
โอ้โอ้ไหล
ไม่หอดหอยเซอรี่ ใครหอยเซอรี่ แต่ปลาคอใหญ่นะแม่
โอ้ยเขาเขา
ไอตอนมือหาปลาคอต้มใส่บักกอกมึงไอ้
เฮ้ยมึงเบิ่งผัวกูมา
อืม
ใส่เกือบบูด
บังกี่ต้ม
มึงเบิ่งเมียบาดเลย
กี่ต้มเครื่องแข็งดิ
อืมทำทาใส่บูท
ใส่อีปูก็ไม่ได้ปูเลยเนี่ย
โอ้ยเขาได้อีปูหลายตัวแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ยกบกบน้องกบเฮ้ยไหนไหน
ใส่ใส่
นู่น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 
ใส่วะ
นู่นตาเบลอเลยนั่นน่ะ
โอ้ย
กว่าจะวิ่งไป
คือเห็นไก่แท้กบโอ้ย
กูยังกูได้ถอดทรง
เอาเอา
เออ
รอด้วย
เอา
น่าเกือบบูด
เฮ้ยใช่วะกบเฮ้ยกบ
ลงกว่ามึงจะไปมันก็ไปแล้ว
เฮ้ย
เท่า หอยติบ่แม่น
นั่นลงกบอ่ะ ผมไปกดมันไว้ก่อนนะ
สะกดไม่แล้ว
เออนั่นนั่น
มึงมีเวทมนต์สะกด สะกดกบ
กูบอกว่าเนี่ยหากิน น้ำซ่าแล้วมาจับไป้
เฮ ยมวนกุ๊บ
แม่นบ่ล่ะ
แมนกบ
ใครมาน่ะ
ขี่ข้างคาก
ได้เลย
โอ้ย
เคียงข้าง
ขี่ข้างคากพะนะ
เฮ้ยเข้าไปบ่ได้แล้วตอนนี้
แต่คนไทยมันก็ยังว่าขี้ข้างคากเด้
เออ มันเป็นตัวแบบไหนวะ
เฮ้ยขี้ข้างคากมันคือตัวอะไรอ่ะ
คางคก
อืม
อ๋อไอ้เป็นไทยเหรอ
เจ้าได้จากโตยัง
ช่วยขึ้นมาได้อะ
ตอนนี้จะทุ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้จะทุ่มแล้ว
จักใส่มาหยังดอกอีบูดอะนะ จมมิดแล้วล่ะล่ะ ใส่มาเพื่อหยังให้ถามในคอน
พูดจมขี้ตม
โอ้ ย
ขี้ตมเครื่องแอวใส่รองเท้าพูดลงไป
ทำท่าย่านเปลี่ยนขี้ตมโอ้ย บ่ขึ้นมาเนี่ย ฮึบอ่ะฮึบเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยบ่ค่อยบ่ค่อย
โอ้ยเจ้าก็คิดได้
คุณ
ใส่ฮอดเมียบักหอย
ยังไง
ป้าวะ
อุ้ยเข่ามุนอุ้ยปุยอยู่กับมันนี่แม่เฒ่า
มันล่มมันล่มเขาบ่เอาหรอก
อุ้ยบ่ว่าแล้วเขาหล่มเนาะ
เออ
เจ้าของชิบเลยไปหาแมคโครบ่เฮ้ย ฮะ
มันยังอีกล่ะบักอันนั้นน่ะมันได้มันได้ยังอ่ะ
ไปลง
ได้ป่า
ปลาคอใหญ่
มันมีป่าได้ให้นี่
มันคือว่าขี้คังคากว่างหนึ่งเนี่ย
มันไปง้อป่าอยู่ดิ
ใส่อีปูก็ไม่เห็นมี
ใส่อีปูอ่ะ
แล้วไงเห็นว่ามีผัว
มันอยู่น้ำลิงเหรอเท้า
เฮ้ยต้องเขาต้องย่างนี่
นี่มึงมาบ่เห็นกูอะไรนี่มา
ใส่
มาแม่มาแม่
กูไปยังไงกูบ่เห็นหุง
ไอ้ต้นไฟเจ้าของคือสัตว์แบบบ่ได้ คือประแจม
โอ้ย โอ้ย อีปูมันเมา ว่าเป็นมึงเหรอเมาอ่ะ <laughs> ไปโทษปูโทษนั่นไป อืม
ปูมันเมา อุ้ยมึงบอกหอยไหม
อุ้ยคุณเท้า ขี้ต้มกินมันบ่แม่น
ขี้ต้มกินมัน
แม่นบ่
เป็นในขี้ต้มกิน
คือว่าฟ้าหอยบ่แม่น เฮ้อ
โอ้ยบ่เห็นหงเนาะ
อันนั้นล่ะเกี่ยวเมิด เท่าปูหรือไดบ่แม่น
เสียดายนะสู
อืม
เบิ่งบอกเอิ้น
อืม
เขาก็มาแต่ละไห้แต่ละไห้เขาก็บ่ย่างมันกลัวเด้
บ่เจละหน่อย นี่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 เท่านี่นี่
เฮ้ยตำหุ้งใส่หอย
แม่น บ่มีมือถือ เฮ้ย
มึงก็มีมือถือป่ะเนี่ย
ถือนี่เท่าอีกตัวนึง
เฮีย
โอ้ยพ่อแม่ลูก
เฮีย สามผุน
ชู้กันพี่
เอาอันนี้ส่วนเกิน
อืมส่วนเกิน โอ้ยสามทุ่มพามากันมาเก็บหอย
อีพ่ออีแม่เอ้ย
อืม
รับตาไปเด้อ
อืม
หันส่องไฟไปพอดีเด้
ฮะ
ฮะ
<laughs> นั่งลงกะสิว่าเอื้อซะละ
อย่างอีกอ่ะ
ยังกัดล่ะยังกัด ใส่ไอตัวใหญ่ปะ
เห็นว่า
นั่นไปแม่ดาว
เอาไก่
อย่างไรถามมันไปอ่ะคณะขาดเลยบ่
เฮ้ยมันไม่ใช่ลอยวะผมว่า
หาคนใหม่คนอีกแล้ว
อืม
จมอีกแล้วกูว่า
เอาตัว
หายแล้วตามหับ
มาแม่เท่ากลับมา
แสดงว่าเพิ่นว่าคันเฮ็ดมาแสดงว่าปีนั้นเพิ่นบ่ให้รถเทคแมวลงนี่ที่ว่าเขาเขียน
ปูปูเท่าปู ปูเท่าปูปูเท่าปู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  ปู
อุ้ยมึงก็นั่งแท่นอยู่อย่างนี้เลยเนาะ
เออ
มันเมาอยู่มันต้องเมานะ
เห็นไหมมึงเจอเสียนเมากูอะ
เฮ้ย มาจับปูกับมีเส้นเมาตัวเดียวนี้
เออมันเริ่มไต่ขึ้นว่ะ
เออมันกำลังไต่
มันกำลังไต่ขึ้น
ตอนแรกมันยังแบบมันมันเมา
กูอยากถอดทรงทิม
ถอดทีมเลยเท้าถอดทีม
กูเลยอยากเบิ้ง
บ่มี กูก็เห็นต้นเข่าเป็นอันนั่นไปเบิดแล้ว
มึงกูลืมใส่ชุดว่ายน้ำ
มามึงเลย
เอาแค่มันยังไงแค่
หีกินกางเกง
เขาอยากพูดเนาะ เจ้าได้รับได้นอนมาเนาะ
บ่
จนหามันเลยเขาแตกวะนี่
หัวรถเผ็ด
มันกินหอดกางเกงเหรอไอ้ บันนั้นว่ากูสิมาจับปูติ จับอยู่ทางคณะผุ่นเฮ้ยตัวบักเลอเลย
นี่ตัวเบลอเลย
เถาเนี่ยอยู่ตีนมึงเนี่ยสองตัว
สองเสกูได้ห้องแห้งเถอะ
เออ
คุณน่ะ
เออเออเออ
เฮ้ยพรุ่งนี้เรา
นี่ ต้มหอยเนาะเถาเนาะ ก้อยเนาะ
อืม
หอยเยอะชิบหาย ไปดูไปดู
มึงถ้าฟังผัวกูว่าใครดีๆนะ
นี่นี่ตัวนึงโอ้โหตัวบักใหญ่เลย มึงก็บอกให้กูทายก่อนเนาะห่ามึงเอ้ย
เอากูฟะกูลืม แล้วมึงเห็นคลิปที่เขาทำไหม
เออ
ไอ้ที่เขาบอกว่ามีลูกมีเมียใส่สภาพถุง
อืม
มึงไปเบิ่งไอโอเฮ็ดเด้อ
อืม
แต่ซื้อซื้อ
มาเท่ามา เท่าอันนี้หยังเท่าสองมานี่ เรื่องหยังเท่า บ่มีหยัง
บ่มีหยัง บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ ไปโลดไป พอต้องสู้
อย่าฝ่าไปจับปูก่อน
ใช่ล่ะ
แม่นบ่นี่
ไหน
บ่แม่น
เดี๋ยวออกจังไหนบัดนี้ปลายแขนมันก็สีสีตรงนี้บัดนี้
บักลงไปแล้วทางนั้นทางพี่
เข้าไปทั้งคุณ
อืม
ถัง
หยังวะ
รถถังไปรถนี่นี่
บ่มีหยัง ปะเท่าปะ เท่ามึงอยู่หน้ากูติ
เดี๋ยว นี่หอยหอยหอย
เฮ้ยปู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 
ปูปู
วัด
ตัวนี้เฮ็ดจังได๋สิได้เอาลง
มึงไงมันหนีบกูได้ตัวนี้
เฮ้ยมา
กูน่ะ
โอ้
นี่มันกำลังลอย
เออเออ
ได้ยังอ่ะ
พี่ปูอ่ะเจ้าเจ้า
หอยเหยียบหอย
อุ้ยหน่อยหน่อยอย่าเปลี่ยนมัน
ได้เหยียบตีนเอาไปปล่อย
บ้านเราไม่มีหอยแครง
อุ้ยบงมันถือรถเทเหยียบ
อืม
ผู้ดับปูที่
อีนี่ก็แปลงมึงบ่มีหูแต่เอามีหามเอ้ย
ไอ้นี่มันเข้ามาอยู่หู
เออ เฮ้ยอหย่างวะ เผาซองดู
อะไร
หอย
ไปเบิ่งให้ต่อไปเนี่ย
ให้ต่อไปอีกแล้วยังมาสามไห้แล้วบ่หม่อมบ่เบิดจักเทีย
ย่างกลับไปกลับมาก็คือ
เขามานี่กลางๆบ้านมีไผยัง
โอ้เสียดายเขาไม่ถูก บู๊โอ้ขอโทษเด้อพ่อแม่เอ้ย ลูกไม่ตั้งใจเหยียบด้วยเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะไล่สด
เดี๋ยวหมดแล้วเผื่อหน้าบ่ฮอด